สิ้นเสียงระเบิดฟ้าพันปกคลุมด้วยควันดำควันปืน
ทรัพยากรที่มีคุณค่าของประเทศนะคะไม่ว่าจะจะเป็นระดับไหนก็แล้วแต่นะคะก็ขอให้กำลังใจแล้วก็ ปกป้องรักษาความสงบเรียบร้อยให้กับประเทศชาติต่อไป
รู้สึกว่าเขาเป็น บุคคลที่เสียสละให้กับประเทศชาติจริงๆครับ เกิดมาเพื่อ ช่วยเหลือประเทศชาติจริงๆครับ
พี่ว่าทหารทุกคนที่เสียสละในภาคใต้นะครับผมคิดว่าชาตินี้เขาเกิดมาไม่เสียชาติเกิดครับและเขาก็ได้ปกป้องประเทศชาติอย่างวีรบุรุษประเทศไทยครับ
การที่จะอยู่ในสนามรบหรือว่าอยู่ชอกรเนี่ยมันก็จะมีอัตราเสี่ยงทุกวินาที
ทหารที่อยู่ใต้นะครับ คือเขาเป็นคนที่เสียสละสำหรับประเทศชาติเพื่อให้มีดินแดนไทยอยู่ณปัจจุบันเนี่ยครับ
คือคนที่ไปก็รู้อยู่แล้วว่าจะต้องไป เผชิญกับอะไรบ้างเขาก็ยังไปครับที่เขาลงไปปฏิบัติหน้าที่เนี่ยและเขาได้ประสบกับ ชะตากรรมอะไรต่างๆกันแล้วแต่เนี่ยถือว่า นั่นแหละ คือวีรกรรมของเขาซึ่งทุกคนจะต้องรำลึกถึงนะครับแล้วก็เชิดชูไว้ทุกคนครับ
อยากให้น้องได้พัก อยากให้น้องไม่ต้องเป็นห่วงใคร เพราะน้องก็ได้ดูแลทุกคนดีที่สุดทำหน้าที่ของตัวเองดีที่สุดแล้ว ความฝันของน้องอะไรที่น้องเคยบอกพี่ไว้ พี่ก็จะทำให้น้องถ้าพี่ทำได้พี่จะทำต่อให้น้อง
เขาบอกเขาจะกลับมาวันที่แปด
ในคืนนี้เป็นตายคงต้องตามแต่ดวงชะตา จะเสียเท่าไร ยังสาบานจะดูแลจนสุดใจเดิมพันด้วยความหวังที่เขามี